หนูเป็นเพื่อนบ้านคนใหม่ของเสนานิเวศค่ะ ตอนคุณพ่อซื้อบ้านได้รับของแจกเยอะแยะเลย มีตู้เย็นซันโย เตาแก๊สซันโย แล้วก็จักรยานคันนี้ค่ะ ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่กำลังรอจับรางวัลใหญ่เจ็ดแสนกว่าบาทค่ะ มีรถมาสด้าสามสองสามมอเตอร์ไซค์แล้วก็ทีวีสี จับรางวัล สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี้ที่เสนานิเวศค่ะ รีบมาเป็นเพื่อนบ้านคนใหม่ในเสนานิเวศก่อนที่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี้สิคะ
เซี่ยงไฮ้
เขียวคือรักพาจิตใจให้ชื่นบาน
Kloster Beer. The young drink for everyone. You'll love the taste. It's so refreshing. Kloster Beer. You've got the taste of the good life. Happiness you can drink.
คลอสเตอร์ ความสุขที่คุณดื่มได้ บนเส้นทางวิบากของธรรมชาติ สี ไอ ซี ไอ ได้ยืนหยัดคุ้มครองป้องกันบ้านของคุณ ให้คุ้มค่าเงินที่ลงทุน สีที่คุณภูมิใจ ไอ ซี ไอ สีมีสกุล
บางครั้งเรารู้สึกท้องอืดท้องเฟ้อเนื่องจากกินอาหารมากเกินไป หรือบ่อยครั้งเกินไป แต่ผมมีอีโน
อีโนมีส่วนผสมของเกลือผลไม้ฟรุตซอลช่วยคลายกรดลดแน่นเฟ้อ อีโนขาว อีโนรสมะนาว อีโนกลิ่นเก๊กฮวย
ทั้งสามชนิด ช่วยคลายกรดลดแน่นเฟ้อ
ในสถานที่อากาศไม่บริสุทธิ์เช่นนี้ ใครกระแอมอมวิกส์ยาอมแก้ไอวิกส์รสซ่า มีตัวยาช่วยทำให้ชุ่มคอหาแอมใครกระแอมอมวิกส์วิกส์รสซ่ามีสี่รส
นั่นของคุณยายเหรอคะ
จ้ะนมตราหมีช่วยให้คุณยายแข็งแรง
งั้นนมตราหมีก็ต้องดีสิคะ
คืออย่างนี้จ้ะถ้าเรารักใครมากๆอยากให้เขาสุขภาพดีก็ให้นมตราหมี
นั่นของหนูใช่ไหมคะ
ทุกกระป๋องของนมตราหมีมีคุณค่าช่วยบำรุงสุขภาพ
คุณยายจะเห็นไหมคะว่าหนูแข็งแรง
มีเสมอที่ใครสักคนที่คุณรัก ต้องการคุณค่าบำรุงจากนมตราหมี
จริงไหมคะ
อมอะไรดีนะ ที่เย็นซ่าชุ่มคอ
จากทำเนียบการออกแบบอันเป็นเอกคาวา จี ที โอ จึงเป็นประดิษฐกรรมอันแสนงามสง่าแห่งการขับขี่ คาวา จี ที โอ รถสปอร์ตยอดหรูหราสมบูรณ์แบบ
เตรียมวุ้นตราเบสฟู้ดมาเลี้ยงเด็กๆกันเถอะวุ้นตราเบสฟู้ด อร่อยหวานกรอบ
เสือจังวุ้นกระต่าย
วุ้นตราเบสฟู้ดทั้งอร่อยหวานกรอบ และทำได้รวดเร็วกว่า เพียงเทวุ้นจากกล่องเติมน้ำ ต้มให้เดือด แล้วใส่พิมพ์ทิ้งไว้ สามสิบ นาที วุ้นตราเบสฟู้ดทุกรส อร่อยหวานกรอบ
เด็กๆชอบใจ
อย่าลืมสังเกตโบตราเบสฟู้ดบนกล่อง สถานภาพใหม่ Toyota Hardtop เอส แอล สปอร์ตเปี่ยมพลังความเร้าใจแบบใหม่ Toyota Hardtop เอส แอล ในรูปลักษณ์ล่าสุด Toyota Corona Hardtop เอส แอล ใหม่
มาแล้วการ์ตูนใหม่ๆมากมายน่าสนใจทั้งนั้นกูลิโกเบลอตตี้ช็อกโกแลตสองสีใหม่กูลิโกเบลอตตี้ช็อกโกแลตสองสี มีเกม ปั๊มปั๊ม สนุกสนุก สนุกกับสวนสัตว์กูลิโกบัตเตอร์พลีท กูลิโกบัตเตอร์พลีท เคี้ยวอร่อยถูกใจทั้งกล่องเล็กกล่องใหญ่
อย่าทิ้งผ้าอนามัยลงในโถส้วม
ยกเว้นนาเดีย เยื่อ พี วี เอ ของนาเดีย สลายตัวในน้ำได้เพียงหนึ่งนาทีเท่านั้น
เพื่อสนองคำเรียกร้องของคุณ นาเดียขยายเวลาราคาพิเศษ สิบบาท ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ นาเดีย
บัตรคืนกำไรนี่นะคะแลกสินค้าในห้างตามมูลค่าได้ทันทีค่ะ ส่วนนี้เป็นหางบัตรนะคะ คุณนำไปแลกซื้อสินค้าบนชั้นสี่ได้อีกค่ะ
ห้างบางลำพูทวีกำไรให้ผู้ซื้อ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นประจำ
ยิ้มต้อนรับอย่างไทยๆด้วยน้ำใจชาวบางลำพู
อ๋อ
ก่อนอื่นผมขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่มีใจศรัทธาคุณ
กูลิโกแอลฟี่ช็อกโกแลต
มาสิมามาดื่มเป๊ปซี่สุขสันต์เฮ มาสิมามา สุขสันต์วันเป๊ปซี่เฮ สุขสันต์สลานจิตดื่มเป๊ปซี่ฉลองชีวิตมาสิมา มาสิมา สุขสันต์วันเป๊ปซี่เฮ
นี่คือความเห็นของแม่บ้านทั่วประเทศที่ลองใช้เปาบุญจิ้นใหม่
ใช้มาหลายอย่างค่ะ แต่เพิ่งมาลองใช้เปาบุญจิ้นใหม่ ชอบใจกลิ่นหอมมันเฉียบขาดค่ะ เอาใหม่ซักได้ขาวค่ะ ซักผ้าอ้อมก็สะอาดดีค่ะหอมด้วยค่ะ
แล้วใช้แล้วนะคะ รู้สึกทันทีเลยค่ะว่า เอ่อ คุ้มค่ากับเงินที่ได้จ่ายไปค่ะ
ใหม่ผงซักฟอกเปาบุญจิ้น เพิ่มคุณค่าเพื่อยืนหยัดคุณภาพซื่อสัตย์ราคายุติธรรม
ไม้ดอกเหล่านี้สดชื่นงามสะพรั่งเพราะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ชุ่มชื่นผิวพรรณของคนเราก็เช่นกัน จะสวยสดอยู่ได้ก็ต้องอาศัยความชุ่มฉ่ำเป็นสำคัญ น้ำหล่อเลี้ยงความงาม Oil of Ulan ซึมสู่ใต้ผิวได้รวดเร็ว สามารถกลมกลืนเข้ากับน้ำหล่อเลี้ยงธรรมชาติ ช่วยเติมน้ำนวลให้ผิวนุ่มเนียน ใช้ Oil of Ulan เป็นประจำ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหนเผชิญสภาวะอากาศแบบใด ผิวจะยังอ่อนเยาว์และคุณจะดูอ่อนวัย
คุณทราบไหมว่าในทุกๆ สามสิบ วินาที คนประมาณ หกพัน คนทั่วโลก ถ่ายภาพด้วยฟิล์มสีโกดัก นั่นหมายความว่าในทุกๆนาทีมีผู้ถ่ายภาพด้วยฟิล์มสีโกดัก เจ็ดร้อย ม้วน ชั่วโมงละ สี่หมื่นสองพัน ม้วน และมากกว่า หนึ่งล้านม้วนต่อวัน คนทั่วโลกมั่นใจในฟิล์มสีโกดัก ซึ่งให้ภาพที่มีสีสันเหมือนธรรมชาติจริง แล้วคุณล่ะครับ
วิวัฒนาการที่ก้าวหน้า การใช้เส้นโค้งให้เกิดความงาม ที่เต็มไปด้วยรสนิยมสำหรับหลังคายุคใหม่ ซี แพ็ค Centurion สร้างรสนิยมที่สวยงาม นุ่มนวล กลมกลืน ให้กับอาคาร บ้านเรือนทุกรูปแบบ ให้ความงามของหลังคาบ้านบ่งบอกรสนิยมของคุณ กระเบื้องซีแพคเซนจูเรียน บนเส้นทางวิบากของธรรมชาติ สี ไอ ซี ไอ ได้ยืนหยัดคุ้มครองป้องกันบ้านของคุณ ให้คุ้มค่าเงินที่ลงทุน สีที่คุณภูมิใจ ไอ ซี ไอ สีมีสกุล
เพราะว่าโรคเกี่ยวกับมวลกระดูกเนี่ยเขาไม่เคยเลือกอาชีพ